ผมลุงสมบัติเสริญไทยสงฆ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ปัจจุบันนี่เป็นวิทยากรของเกษตร
โอ้ยายช่วยนามสกุลเสริมไทยสงฆ์ อายุหกสิบแปด ตอนแรกก็คือแบบว่าตานี่เขาไปขายหวยขายหวยก็ที่นี่พอดีก็จะไปส่งส่งเจ้ามืออยู่ที่ที่ตลาดนะพอดีวันนั้นเอาไปส่งเขาตำรวจเลยคุมพอดีหวยออก คุณตาก็เลยเจ็บไปหมด <laughs> ไม่มีใครถูกจักคนพอดีได้นั่นแหละมามาซื้อกระทูเขาตอนนั้นกระทูเขาซื้อตัวละห้าบาทที่เท่าไหร่แต่ก่อนมันถูกซื้อใหม่แล้วก็มาล้อมกระทูถึงปลูกของได้ถ้าไม่มีกระทูจะปลูกไม่ได้เลยเพราะว่า ควายงัวมันเข้า
ก็ครั้งแรกจริงๆนะก็ไม่ได้ทำเกษตรเลยดอก ทำเป็นฟาร์มไก่ มันเป็นลูกจ้างเขาพอหลังๆมามาเห็น มาคิดได้ว่าโอ้ขี้ไก่ก็มากเราทำเป็นแปลงเกษตรไม่ดีกว่าหรืออยากปลูกของอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยเห็นว่ามีปุ๋ยขี้ไก่ที่เลี้ยงนะเอามาใส่ผักใส่อะไรมันก็เออมันคืองามไปหมดขายได้ด้วยมันก็ได้กินได้ขายเราก็โอเคก็คิดต่อไปอีกอะ มีบ่อเล็กๆแล้วก็ได้น้ำรดผักเลี้ยงปลาไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็เอามันก็ดีขึ้นได้อยู่ได้กินได้พี่ได้น้องกินหลังๆมาก็ไปดูงานทำดูนู่นดูนี่ก็โอเคเราก็ชอบแบบนี้เลยทำมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่เล็กๆมาได้ทฤษฎีใหม่ก็เลยไปไปอบรมก็เลยรู้ว่าโอ้ ก็เริ่มมาจะได้เป็นหมอดินไปอบรมหลายคนอบรมมาปั๊บก็มาได้โครงการแล้วก็มาได้เป็นหมอดินพอเป็นหมอดินก็ไปอบรมอีกเราก็ได้ความรู้ว่าเออดินแปลงนั่นแปลงนี่แปลงนี่เราก็เอาชาวบ้านเอามาเอาเดดินมาให้ดูปรากฏว่าคนบางคนเขาก็ติดใจว่าเออแต่ก่อนใช้ปุ๋ยแบบนั้นมันมันไม่ดี มันไม่งามไม่ถูกกับปุ๋ยอะไรอย่างนี้นะตำบลโคกกลางนี่มันมันไม่มีบ่อเลยเนี่ยตาบาทนี่เอาบ่อขอบ่อเขามาแปดสิบลูกกระจายในหมู่บ้านหมดตำบลโคกกลางเลยสิบหกหมู่บ้าน ที่ที่สวนที่ที่อยู่เนี่ยยี่สิบไร่ มันเป็นที่ที่บ้านด้วยเป็นแปลงเดียวที่นาด้วยเป็นแปลงเดียวทั้งหมดที่นี่จะแบ่งที่เป็นทั้งทั้งต่ำขุดบ่อเอาน้ำเก็บน้ำเนาะ ถ้าไม่มีน้ำมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะแล้วที่เนินๆสูงๆเราอาจจะเป็นเป็นคอกไก่ที่อยู่อาศัยเป็นไงนะครับที่อยู่อาศัยประมาณสักสามไร่แล้วตรงจุดตรงนั้นจะเป็นคอกวัวคอกควายจุดตรงนี้เป็นคอกไก่จุดตรงนั้นอาจจะเป็นเลี้ยงกบหรือเลี้ยงปลาอะไรต่างๆ ชอบปลูกของที่กินได้ข้าวนะเนาะปลูกพริกปลูกกล้วยตามันชอบปลูกของหลายอย่างเพื่อการทดลองแล้วก็ของที่เขาไม่เคยทำน่ะตาชอบปลูกมันท้าทายดี ประมงนี่ชอบเลี้ยงปลากินพืชอย่างปลาตะเพียนปลานิลพวกนี้เขาเขาเขากินกินพืชนะ แต่ก่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวมันเลี้ยงมากเลยที่นี่มันเวลาออกลูกมาหลายตัวกั้นไม่อยู่มันกระโดดข้ามได้หันมาเลี้ยงควายหญ้าเรามันมากถ้าหญ้าในสวนเรามันมีมากเราจะตัดทิ้งเฉยๆมันก็ไม่มีประโยชน์เราก็ต้องให้ควายไปกินพอมันมูลสัตว์ออกมาเราก็โอเคมันไปใส่ของได้แล้วหมูกล้วยเราปลูกมากตัวนั้นก็หมูมันก็อาศัยกินพวกนั้นมันประหยัดลงแต่ก่อนมะพร้าวมันมีอยู่ห้าสิบต้นสมัยนั้นนะมะพร้าวนี่ก็เลี้ยงหอยได้ โอ้แบ่งเก็บเงินแบ่งเก็บเงินนี่แม่บ้านเป็นคนเก็บเนาะก็ส่งลูกเรียนลูกสาวสองคนคนโตนึงก็จบแค่ม หกเองก็หยุดก่อนให้น้องสาวเรียนเรียนอยู่หอการค้าไทยนะนั่นแหละเงินที่เลี้ยงวัวก็พยายามส่งให้ลูก
โอ้แบ่งเก็บถ้าได้มาก็เก็บร้อยละสิบบาทขายได้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ขอให้ได้เก็บสี่บาทห้าบาทก็เก็บไปสักบาทหนึ่งอะไร ได้ไม่ได้ก็ทำบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้อย่างนี้นะเออทำไปทำมาก็คือดีขึ้นที่ต้นไม้ต้นไอ้มันก็ใหญ่ไม่นึกไม่ฝันว่าอ้าวลูกเรียนนี่มันจะมีเงินตรงนี้เด้นี่พอของใหญ่แล้วยังรู้ว่าได้เก็บมะม่วงขายเก็บมะพร้าวขายต้องสู้ก็ต้องทำไม่ใช่ได้แล้วจะทิ้งไม่ได้ได้แล้วก็อุตส่าห์ทำคิดกว่าจะทำไม่ได้เลย <laughs> ลูกหลานมาก็มีแต่มันนี่แหละเขาก็ดีใจเนาะตกงานตกการมาตรงเทพเองก็ทำของรองรับไว้พอดีเลย
จากเสียงเนี่ยเสียงตาสมบัตินี่เคยทำมาก่อนเนี่ยถ้าคนยุคเนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยทำนาเป็นไหมทำกินเป็นไหมทำแบบตาเนี่ยปลูกผักปลูกแตงไม่ใช่อาศัยซื้อเขากินอย่างเดียวมันไม่ได้ ยาพิษก็มาก <laughs> ทั้งๆที่พ่อแม่เรามีพื้นดินนะพื้นดินพื้นไร่พื้นนาเนี่ยมากมายทำไมไม่ทำกินเองขณะประเทศนอกเขามาอยู่เขายังเช่าที่เรากินเลยทำกินเขายังทำได้เราเป็นเจ้าของที่แท้ๆยังไม่ให้เขาทำอีกเลี้ยงลูกให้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 เลี้ยงติดดินอย่าไปเลี้ยงติดอากาศที่นี่เด็กที่โตขึ้นมาปุ๊บมันจะทำอะไรไม่เป็น หา วิธีทำมีที่บ้านนะสักแปลงหนึ่งอยากปลูกผักกินสักแปลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะทดลองดู ทดลองดีที่สุดลองนู่นลองนี่ลองไปเรื่อยๆนู่นนั่นนี่อันนี้เดี๋ยวขยันเองเรียนรู้เองถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้ใครอยากลองก็ถ้าไม่เข้าใจก็มาหมาตะบัดเนี่ย
เอาอยากให้เด็กน้อยรุ่นใหม่นี่นะหันมาทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่มันยั่งยืนเด็กน้อยรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะทำนะเวลาเองแก้ตัวไปแล้วมาคิดเห็นก็สายไปแล้วเห็นคนเขากลับมาจากกรุงเทพเขาบอกว่าเสียดายเวลามากเลยเขาไปอยู่กรุงเทพนานอยากให้เด็กน้อยนะทำหันมาทำแต่เล็กๆน้อยๆนี่มันจะยั่งยืนแล้วก็เวลาตกงานตกการมาเองก็มีของอยู่ของกินไม่ต้องไปซื้อไปอะไรเขาอยู่ได้กินให้แต่มันมีของกินไม่มีเงินจ่ายก็จ้างขอให้มันมีของกิน